สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Baofeng UV เก้า อาร์ Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Baofeng UV เก้า อาร์ Plus นะครับวิธีลบช่องก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีลบช่องพร้อมกันนะครับอ่ะเอานี้เลยนะครับเนี่ยผมจะลบช่องที่สองนะครับเนี่ยช่องที่สองนะครับอ่าวิธีลบ อ่ามันก็ไม่ยากนะครับอ่ะให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูครับเนี่ยครับวิธีลบช่องนะครับเอาทำพร้อมกันนะครับ กดเมนูครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ ไปเมนูที่ อ่ายี่สิบแปดนะครับเนี่ยกดลูกศรขึ้นนะครับ ไปเมนูที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด หรือกด สองแปด เลยแบบลัดนะครับ สองแปดปึ๊บอ่าเมนูนี้เลยครับ delete นี่ครับนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าลงมาช่องที่ต้องการจะลบนะครับเนี่ยมันเราต้องการช่องไหนเราก็เลือกเอาครับเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรพวกนี้อ่ะผมสมมุติผมจะลบช่องที่สองนะครับอ่าเมื่อกี้เนี่ยลบช่องที่สองอ่าช่องนี้เลยนะครับ ต้องการลบช่องนี้นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปึ๊บอ่าอ่าถอยลงว่า ช่องที่สองมันยังอยู่ไหมนะครับอ่ากดถอยลงนะครับเนี่ยปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ มาช่องที่หนึ่งเลย ช่องที่สองมันถูกลบไปแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับสาม สี่ไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยช่องที่สองมันถูกลบไปแล้วนะครับอ่าเนี่ยครับอ่าวิธีลบง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับอ่าถ้าความถี่ของท่านมีเยอะก็อ่าลบออกนะครับอ่าทำตามคลิปที่ผมแนะนำเลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ